อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเม สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
อันเล็งไปในอนาคตแล้วก็สิได้พบพระพุทธเจ้าอยู่พะนะ องค์ใดองค์หนึ่ง
ครับ
สิมีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นบนโลกนี้เก้าพระองค์
ครับ
ออกจากพระศรีอริยเมตไตรแล้วก็ แม่นพุทธเจ้านามว่ารามพุทโธ
ครับ
องค์ต่อไปก็ธรรมราชา องค์ต่อไปก็ธรรมสามี องค์ต่อไปก็นารทพุทโธ โอ้ พุทธเจ้ามีหลายเด้
ครับ
อันหมวดเจ้านี่ที่เห็นพระพุทธเจ้า พระนามว่าสุมังคโลพะนะ องค์สุดท้าย
ครับ คือสิให้เกิดอีกหลายชาติแท้ครับหลวงปู่
อริยเมตไตรเขาเจ้าจองไว้หมดแล้ว ก็เลยบ่ได้เกิดทันเพิ่น
สาธุ
ที่มีพุทธเจ้ามันหลาย แต่ที่พุทธเจ้ามีเก้าองค์ 10 องค์อะ องค์หนึ่งก็ธรรมรังสีมุนี องค์หนึ่งก็นรินทร์นรสีโห องค์หนึ่งก็เทวะเทโว องค์หนึ่งว่าติสโส บัดนี้องค์สุดท้าย หมวดเจ้าจังสิได้พ้อ ได้พ้อสุมังคโลพะนะ เจอเอา
พวกผมสิได้เกิดอีกห้าชาติพุ้นติครับหลวงปู่
<laughs> ที่ได้พบพระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายดอก ชื่อสุมังคโลพะนะ
ครับ
เพราะว่าอันนี้เพิ่นแตกแล้ว ก็ให้ดีใจโลกเลยได้พบพระพุทธเจ้า สาธุ องค์สุดท้ายอยู่
ธุ
60,000 ปี
อีก อายุเพิ่น 60,000 ปี
<laughs> อริยเมตไตรโยนี่ 80,000 ปีนี่ อันพุทธศาสนาเพิ่น นี่พุทธเจ้าเกิดปัจจุบันนี่ 80 ปี <laughs> แต่ 5,000 พรรษา เพิ่นวางศาสนาไว้
ให้พรลูกหลานเป็นภาษาอันธรรมดานะครับ อันภาษาบาลีฟังบ่ค่อยแปลบ่ออกครับ
<laughs> อันอยากได้อันไหนก็ขอให้ได้ อยากได้เงินก็ให้ได้ อยากได้มนุษย์สมบัติ ตายไปก็ว่าสวรรค์สมบัติ อันสุดท้ายคือนิพพานสมบัติ นิพพานะปัจจโยโหตุ โหตุ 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 โหตุ
สา
ธุ ขอโทษนะคะ แต่ยัง
พระรับแทนหน่อยครับพระ
โทษนะคะ
ข้างหลัง ข้างหลังเลย ข้างหลังเลย
สาธุ สาธุ สาธุ
ของบริวารต่างๆ วางได้ที่โต๊ะรับประเคนเลยเด้อญาติโยม เพราะว่าหลวงปู่ไม่ได้รีบไปงานนิมนต์อยู่วัดพระธาตุหนองหิน ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานแล้วก็ถวายเลย เพราะว่าเป็นการกระชับเวลา
อธิษฐานผ่านไลฟ์สดเพจได้เลยนะครับผม
ต่อไปรับพร เตรียมตัวรับพรนะครับ ใครที่มีของให้ถือไว้ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็วางบนผ้าที่ทางคณะกรรมการได้จัดเตรียมไว้นะครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo,
sukhī
dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro